นี่มันหา
สวัสดีค่ะ พามาชมนี่นะคะ คุณแม่วันนี้ ห่อข้าวต้ม เป็นข้าวต้มแบบโบราณนะคะข้าวต้มที่ห่อกับใบ นี่ค่ะ ก้านมะพร้าวนะคะ นี่วันนี้พามาชมได้มีโอกาสมาบ้าน นี่คุณแม่นะคะ แถวจังหวัดสุรินทร์แถวแถวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหมู่บ้านอะไรเนาะเมื่อกี้ลืม
หมู่บ้านพรทวี
หมู่บ้านนะคะมาเล่นกับคุณแม่ที่ เคารพนับถือกันก็พอดีเลย คุณแม่ห่อข้าวต้มกล้วยนะคะ แต่เป็นข้าวต้มกล้วยใบ ใบก้านมะพร้าวนี่เห็นไหมลูกนี่ก็มาดูวิธี
ใบ
การห่อ รัด ก็นี่ค่ะ อันนี้ที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คุณแม่กำลังจะมัด คุณแม่มัดลงมาให้ลูกหน่อยนิดหนึ่งนี่ค่ะก็มาประมาณนี้นะคะ รัดแล้วก็มัด นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้มข้าวต้มโบราณเลยนะคะ ที่ว่าทำในช่วงงานเทศกาลต่างๆเป็นเป็น แบบโบราณของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ก็จะมีห่อห่อใบใบตองก็มีนะคะ แต่อันนี้เป็นห่อใบมะพร้าวนะคะ
ใบมะพร้าว
เขาเรียกข้าวต้มจากไหมคะใบไม่ใช่ไม่เนาะไม่
ไม่ไม่ไม่ใบมะพร้าว
ใบมะพร้าวเนี่ยข้าวต้ม
เพราะว่าทำเพราะว่าใบมันเหลือที่ว่า
ใบมะพร้าวนะคะข้าวต้มมะพร้าวเนี่ย
เหลือเสียดายกล้วยก็มีก็เลยทำไปทำกินเฉย
ใช่ค่ะ นี่ก็จะข้างในไส้ก็จะเป็น กล้วย ส่วนใหญ่ <laughs> เราจะเห็นแต่ที่ตลาดนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำยังไม่เคยได้ลงบริบทลงพื้นที่ นี่นะคะ ก็จะใส่เป็นข้าวเหนียวที่
ๆอืม
จัดเตรียมไว้แล้วก็เนี่ยค่ะใส่ กล้วยน้ำว้าลงไป ก็ห่อนะคะ
ถ้าจะใส่หมูก็ได้
เออเออใช่ใช่มีบางหรือถ้าว่าอ่า ใส่หมูก็ได้นะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มหมูหมูสามชั้น
ใส่หมูสามชั้น เราไม่ได้ทำไว้ไง
ค่ะ
ทำไว้ก็ใส่หมู
โอ้สวยงามมากวันนี้พามามามาชมวิถีนะคะ วิถีแบบบ้านๆนะคะ ไทยบ้านที่ว่าสูตรโบราณที่ห่อข้าวต้มกันนะคะ เป็นข้าวต้มใบมะพร้าว
ใบมะพร้าว
ใบมะพร้าว
บรมโบราณในจังหวัดสุรินทร์ก็
นี่เนี่ยโบราณเลยในจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวนี้ลูกหลานเรา <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นทำทำไม่ค่อยเป็นกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อ
ทำเป็นแต่คนสมัยก่อน
เนี่ยทำเป็นแต่คนสมัยโบราณจริงๆตัวตัวตัว ตัวเจ้าของคลิปเองก็ยังห่อไม่เป็นนะคะ จริงๆค่ะเพราะว่าเคยว่าส่วนใหญ่เราก็จะซื้อที่ตลาดนะคะเวลามีเทศกาลงาน ไม่ว่าจะเป็นแซนโดนตาหรืออะไรต่างๆก็จะใช้นะคะขาดไม่ได้เลยงานแต่งเนาะแม่งานแต่งนะคะงานบวช หรือขึ้นบ้านใหม่นะคะ
ทำได้หมดงานแต่ง
ทำได้หมด ทุกๆงานเลยจะจะจะต้องมีข้าวต้มเนี่ยค่ะนะคะต้มจาก จากใบมะพร้าวแล้วก็จะมีข้าวต้มผัดใบตองจะมีสองไส้นะคะ
ข้าวต้ม ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัดก็จะเป็นใบตองนะคะเอาใบตองมา มาห่อ อันนี้ก็จะใช้กล้วยน้ำว้าข้าวเหนียว นี่ได้แล้วอีกหนึ่ง นี่ค่ะ
ทำไม่สวยหรอกแต่ว่าใบใบนี่มันมันอ่อน
เจ็บ ใบมันเหี่ยวมันอ่อน
เพราะมัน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 เหี่ยวแล้วมันก็เลยทำไม่สวย
นี่ค่ะแล้วก็
ถ้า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 อยากให้สวยก็ต้องใบที่ ขึ้นมาใหม่
ที่ขึ้นใหม่ๆอ่ะเพราะว่านี่มันมันนิ่ม
ๆมันนิ่มมันมันมันทำไม่สวย
ถ้าถ้าใบใหม่ๆมันจะแข็งเนาะอ่า
ถ้าคอไม่เป็นแต่คนห่อไม่เป็นเนี่ยทำไม่ได้ไม่ได้เลย
เป็นไม่ได้ ใช่ค่ะ ก็
นอกจากคนทำเป็นที่จะทำได้
เนี่ย
ประดิษฐ์ประโดไม่ได้เพราะว่ามัน
อ่า พอดี
ใบมันเหี่ยวก็เลยทำไม่ได้
นี่ต้องแบบชำนาญการจริงๆอ่ะอ๋อ ยังทำไม่ได้ค่ะ นี่นะคะวันนี้พามาชมการห่อข้าวต้มนะคะข้าวต้มสูตรโบราณจังหวัดสุรินทร์นำมาให้ชมมีโอกาสโชคดีมากเลยนะคะวันนี้ได้มาก็จะเป็นข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ ได้มาชมขั้นตอนวิธีการห่อเลยนะคะจากที่เราเห็นแต่ที่ตลาดนะคะ
ที่ตลาดเขาขายอันละสิบบาท
ใช่สิบบาทสิบห้าบาท
จ้ะ
นะคะชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งถ้าขนาดนี้ก็ห้าบาทสิบบาท
ค่ะเนี่ย ประมาณนี้เลย
ทำไม่ได้สวยหรอก
ก็ได้
นี่มันเหี่ยวหมดเลยดูสินี่ดูตรงนี้เหี่ยวเหี่ยว
นี่นะคะ นี่เนี่ย ก็จะเป็นนี่นะคะข้าวต้ม
เหี่ยวแม่เลือกอะไรที่มันเหี่ยวให้ได้ไหมมันเหี่ยว
แต่ต้มใบมะพร้าวนำภาพมาให้เพื่อนๆพี่น้องพี่น้องๆท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดบอก